อุโมงค์ร้างเก่า โอ้โห ยังมืด
Good thing I've got my trusty torch. I like to know who's trying to kill me.
โคตร มืดเลยอะ แล้วนั่นใครอะ เขายืนทำไมอยู่วะ เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับ ท่านผู้ชมทุกคนที่กำลังดูอยู่ ในห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องครัว ห้องน้ำ ในรถ บนเรือ บนเครื่องบิน คงไม่มีมั้ง ตอนนี้ก็อยู่พี่อยู่ในเกม We Happy Few นะครับ ใน อี พี นี้นะครับ ตอนนี้นะครับเรามาที่ Lot Home แล้วไงนะครับ แต่เขาบอกว่าในเมืองนี้มันเป็นเมืองที่คนที่ติดเชื้อไวรัสนะครับ ถูกจับมาปล่อยที่นี่นะสิ ช่างน่ากลัวซะจริงๆ ถ้าน่ากลัวแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้พี่อุ่นด้วยนะจ๊ะ ตรงนั้นมีอะไรเนี่ย เขามุงอะไรกัน มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ วิอะไรอ่ะ มีคนตายครับ อะไรขึ้นหน้าวะน่ะ ดอกไม้เหรอ
Are you all right?
คุณโอเคห รือเปล่า
If you get a cut out here, you'd better bandage it up.
ถ้าเกิดคุณมีบาดแผล ที่นี่ คุณจะต้อง พันแผลไว้
You can get an infection just from a scratch.
เพราะว่าคุณสามารถติดเชื้อได้เพียงแค่เกา นี่คืออาการติดเชื้อเหรอเนี่ย
Well, nothing lasts forever,
ออกเป็นดอกเห็ดเลย
does it?
Watch out for the ones with plague.
ระวังคนที่ติดโรคด้วยนะ พวก เขาดูป่วย
They look sick, but then they suddenly become wild dogs.
แต่ทันใดนั้นพวกเขากลายเป็นหมาบ้า แปลว่าคนนี้ตายแล้วเหรอ เราสามารถค้นของได้ปะ คงไม่โดนตีนะ ค้นได้ครับไม่โดนตี แต่มันไม่มีอะไรเลยสิ คนที่ติดไวรัสเป็นแบบนี้หรือนี่ น่ากลัวมากครับ เราจะต้องไปตรงนู้นขอดูแผนที่ก่อน อยู่ด้านนี้นะ บ้านของด็อกเตอร์นะครับ ตรงนี้อะไรอ่ะ ให้ไปพบกับเพื่อนบ้านเหรอ บรรยากาศครับก็จะเหมือนเมืองที่ถูกทิ้งนะครับ เมืองอื่นๆ ต้นไม้รกเชียว มีอะไรอยู่ตรงนี้ อุ้ย
I used to wear clothes like that.
ฉันเคยใส่เสื้อแบบนั้น อะไรกันเนี้ยเราแค่เดินมาเฉยๆ ไม่ถูกใจเสื้อก็มาว่ะ เหมือนเมืองนั้นเลย อะไรเนี่ย แค่เดินมาเฉยๆ ไม่ได้อยากจะมีเรื่องนะ โอ้โห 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 ขอชาร์จก่อน ชาร์จก่อนแป๊บ เข้ามาเลย นี่เลยนะ อืม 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 นี่หลับ คุยดีๆไม่รู้เรื่องไง ต้องเจอไม้นี่แหละ ขอโทษนะ ก็ไม่ได้อยากทำหรอก เอา มาเรื่อยๆว่ะ มาสิ มาสิ ออกจากมุมอะ อ้ว อ้ว อืม อย่ายุ่งกับฉัน หลับ
Why are we doing this to each other?
ไม่ได้อยากมีเรื่องกับใครเลยเนี่ย ตีจนหิวน้ำเลยไง พี่อุ่นขอกินน้ำก่อน น้ำไม่มีเหรอ มีน้ำนี้ที่มีจอยอยู่ด้วยก็ต้องกินนะนะ โอเค อารมณ์ดีเลยครับ
I could take these all the time and I wouldn't have any worries.
ฉัน สามารถ ใช้มันได้ตลอดเวลา ฉันไม่ต้องกังวลอะไร ใช่สิอาเธอร์ แกติดยา เราจะต้องมาตรงนี้นะครับ มาหาเพื่อนบ้าน มันมีอะไรตรงนี้ครับ อ๋อ หลุมหลบภัยของเรา จะได้ที่พักที่ใหม่แล้ว หืม ทำไมมันมืดจังวะ ในนี้มีอะไรบ้างเนี่ย เก็บของทั้งหมดครับ อันนี้ล็อกเหรอ ยาเริ่มจะหมดฤทธิ์ มีใครมานอนอยู่ตรงนี้เนี่ย นอนพร้อมไฟฉายให้ ด้วย
Looks like he was trying to get out,
ดูเหมือนว่าเขาพยายามจะหนีออกไปแต่มีบางอย่างฉีกร่างเขา
and something ripped him apart.
ช่างเป็นสถานที่คึกคืน
What a jolly place to go exploring.
น่าเข้าไปสำรวจเสียจริง ฮะ อาเธอร์ โอ้โห อย่างมืดเลยครับท่านผู้ชม มืดจริงมืดจัง มาพร้อม ความเน่า
I hope my torch doesn't go out.
ฉันหวังว่าไฟฉายของฉันจะไม่ดับนะ พูดปุ๊บกระพริบปั๊บเลย
I hope there aren't any giant rats down here.
ฉันหวังว่าจะไม่มีหนูยักษ์อยู่ข้าง ล่างนี่
I hope I don't die feeling terribly stupid.
ฉันหวังว่าฉันจะไม่ตาย โดยรู้สึกว่าตัวเองโคตร
That's my biggest fear, I think.
โง่ นั่นคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ฉันคิดนะ แป๊บหนึ่งนะ เตือนมาขนาดนี้ ขอเช็คของก่อน อาวุธ พร้อม ไฟฉายล่ะ อันนี้ใช้อยู่ใช่ไหม ไปครับ ถึงช่วงเวลาล่าท้าผี ตอนนี้นะครับเรามาที่สถานที่ร้างแห่งหนึ่งนะครับ มันน่าจะเป็นอุโมงค์ร้างเก่า โอ้โห อย่างมืด
Good thing I've got my trusty torch. I like to know who's trying to kill me.
โคตร มืดเลยอะ แล้วนั่นใครอะ เขายืนทำอะไรอยู่วะ เราย่องแอบไปล็อกคอได้ไหม เปิดไฟฉายก่อน เออ จะเปิดไฟฉายเป็ดมาไงวะเนี่ย ไฟฉายหมด เวรกรรม ไฟฉายทั้งหมดแล้ว เตรียมระเบิดไว้เลยดีกว่า ยังดีนะที่เราเห็นรอยเท้านะครับ อ้อมไปด้านหลัง แล้วก็ล็อกคอครับ เอา มันไม่เห็นขึ้นในล็อกคอเลยว่ะ โอ้โห เอา อุ่น อุ่น วิ่งเข้าแสง อุ่น อุ่น ขอดูหน้าหน่อยดิ เตรียมขวานรอเลยครับ โอ้โห ดูมันเดิน ดูมันเดิน เดิน เอา ตีติด อือหือ โอ้โห จะตาย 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 อุ้ย ตีก่อน ตายซะ โอ้โห เกือบตายเลย
It's not personal.
คุณนี้มันอะไรเนี่ย ตีแรงมากนะครับ กินยาดิ โอ้โห โอ้โห มันมีกี่ตัวเนี่ย ตรงนั้นตัวหนึ่งนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่ง มันล็อกคอไม่ได้จริงเหรอ ทำไมอ่ะ ตามหลักอื่นว่ามันน่าจะล็อกได้นะ เดี๋ยวลองใหม่นะ ค่อยๆย่องครับ ย่องครับ เนี่ย มันไม่ขึ้นน้องๆ ถ้างั้น สับสิครับ สับ อืม อืม ตายไหมโอ้ย โอ้ยตีแรงมาก พวกนี้ตีแรงมาก ตั้งหลักก่อนครับ ถอยมากินยา ถอยมากินยา เจอลูกดอกหน่อยไหม ลองเจอลูกดอกพิฆาตครับ อ้าว ไม่ยอมขึ้นมา ลูกดอกพิฆาต เอ้า ลูกดอกพิฆาต นี่ ซ้ำ ซ้ำ ตายไหม ไม่ตายแต่สุดว่ะ วางเสร็จก็ อืม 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 หมัดมันเบาว่ะ ตอนนี้ สับ สับ อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมมันอึดจังวะ ไม่ตายที เอาไปอีกทีหนึ่งหงายเลยคราวนี้ เปลือง มาก
What have we come to?
โคตรเปลืองยาเลยครับ นี่มันตีแรงมากเลยว่ะ ไฟฉาย ศพเต็มเลย แล้วหน้ามันเหมือนมีละอองอะไรด้วยนะครับ เห็นปะ มันฟุ้งขึ้นมา หรือว่านี่พวกที่ติดเชื้อน่ะเหรอ หมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วนะ ตรงนี้มีรั้วพังเปื้อนเลือดด้วยนะครับ ถ้ามีพวกนี้เยอะๆน่ากลัวมากเลยนะครับ ดูดิ มันอยู่ในความมืดด้วยไง มันก็สู้ยากหน่อยนะ มีที่นอน ที่เก็บของนะครับ เดี๋ยวต้องหาทางเปิดไฟที่นี่ให้ได้ก่อนนะครับ มันจะได้สว่างไง อุ้ยยังมีคนอยู่อ่ะ อุ้ยสองคน ต้องล่อมาที่เดิมครับ พี่อุ่นว่าต้องไปที่สว่างสว่าง ต้องล่อไปที่สว่างสว่าง แล้วก็ขว้างลูกดอก เอ้ย ไง เอ้ย นี่ขนาดใช้ขวานนะเนี่ย มันยังอึดเลย อุ้ย เอ้ย นี่ไง
Now we see the violence inherent in the system.
ตอนนี้เราเห็นความรุนแรงที่มีอยู่ในระบบ ความรุนแรงทั้งหลาย ก็จำให้รุนแรงได้ไงอะดูสิ กี่คนเนี่ย สี่ห้าคนนะมั้งเนี่ย ผู้อุ่นฟาดไม่ยั้งเลยไง เดี๋ยวทำยาก่อนนะครับ ดีนะที่เราเก็บมาเยอะ จะหมดเลย เปลืองมาก เหลือคนสุดท้ายนะครับ เหลืออีกคนเดียวคุณเห็นคนเดียวนะ นั่นไง เฮ้ยแต่มันไม่เข้ามาว่ะ มันกลัวแสงเหรอ อ๋อมันกลัวแสง ทำไงดี ตีเลยดีไหม นี่นี่นี่แต่ด้านนี้มีตัวปั่นไฟครับ ถ้ามันกลัวแสง ก็จะต้องเจอแสง เปิดเครื่องเลย
Oh dear.
มันยังยืนอยู่นะ เอายังไง ถึงกับร้องกรี๊ด วิ่งหนีไปเลยว่ะ อ๋อไม่สู้ก็ได้วิ่งมาเปิดแสงตรงนี้เลยใครจะไปรู้ล่ะโหเราซัดไปหลายคนนะครับ เราเปิดเป็นที่พักเราแล้วนะครับตรงนี้
I better patch this hole up before I have any uninvited visitors.
ฉันว่ามันน่าจะ ดีกว่านะถ้าเกิดฉันปิดรูนี้ ก่อนที่จะมีแขกไม่ได้รับเชิญอ๋อ ตรงนี้ซ่อมได้ด้วยกันพวกนั้นเข้ามามีตรงนั้นอีกอีกจุดหนึ่ง ปิดก่อน
Guess someone got out that way,
แต่ที่นี่ไม่น่า นอนเลยน่ากลัว
which means someone could get in. Better patch this before I get unwanted guests.
ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ จะต้องเปิดเครื่อง ตรงนี้ ฮึ
Good.
อื
Now I won't need to cross bridges to get here.
ม ที่พักอีกหนึ่งจุดของเรานะครับ
I feel sort of bad for them.
ฉันรู้สึกแย่กับเรื่องของพวก เขา
This was their home.
นี่เป็นบ้านพวก เขา
I suppose I don't feel bad enough to turn off the lights, though.
แต่ฉันก็ไม่ได้รู้สึกแย่พอที่ปิดไฟก็แง่ละ จะปิดได้ไงล่ะ ไปไปต่อ น่ากลัวมากเลยมีพวกอยู่ในความมืดด้วยอ่ะ ข้างนอกสดชื่นกว่าตั้งเยอะดูสิเขียวขจี มีหน้ากากอยู่อันนึงนะครับ หน้ากากอีหยังว่ะ underground ใต้ดินนะครับ
Oh, there you are.
โอ้
Mum's been worried sick.
พี่อยู่นี่นี่เองแม่เป็นห่วงมาก
I was
ฉันแค่ฉันแค่จะ
I was riding the subway.
นั่งรถไฟใต้ดิน
All day, back and forth, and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  back and forth, until it closed.
ทั้งวันเลยเหรอไปแล้ว กลับไปแล้วกลับ ไปแล้วก็กลับจนกว่ามันจะปิด
Was I supposed to pay again?
ฉันควรต้องจ่ายเงินอีกครั้ง ไหม
No, you're not supposed to run off like that without telling anyone.
ไม่ พี่ไม่ควรหายไปแบบนั้นโดยไม่บอก ใคร
But I was having so much fun.
แต่ฉันสนุกมากเลย นะ
You wouldn't have let me ride.
ถ้าบอกนายคงไม่ให้ฉันไป
No, no, I wouldn't.
ไม่
<laughs> No, I wouldn't.
ผม ผมจะไม่ ยอม
Do you remember nineteen thirty-nine?
นายจำตอนปีหนึ่งพัน เก้าร้อยสามสิบเก้า
I was five
ได้ไหม ตอนนั้นฉันอายุห้าขวบ
years old. We went places on the subway.
เรานั่งรถไฟไปด้วยกันหลาย ที่
With Mum before she got
ใช่ ไปกับแม่ด้วย
sick. Yeah, I remember.
ก่อนที่แม่จะป่วย
I never forget anything.
ใช่ ผมจำได้ไม่มีวันลืม เมื่อก่อนนะครับเราพี่แล้วก็แม่นะครับนั่งรถไฟไปไหนด้วยกันบ่อยๆครับก่อนที่แม่จะป่วยเนอะ เราสำรวจหมดแล้วใช่หรือเปล่านะ น่าจะหมดแล้วครับ ไปที่จุดนั้นกันต่อเลยดีกว่า ไปตรงจุดนั้นบ้านของดอกเตอร์ฟาราเดย์ เขาอยู่ที่นั่น
I've really gone out of their way to isolate Doctor Faraday.
โอ้ พวกเขาถึงขนาดแยกดอกเตอร์ฟาราเดย์อยู่ที่ นี่
They must be extremely dangerous.
แปลว่าเขาต้องอันตรายมากๆที่นี่น่ะเหรอโอ้โห ไฟฟ้า สมมติเป็นบ้านด็อกเตอร์ ตรงนี้มีรถเก่าๆนะครับ มันเปิดไม่ได้ มันต้องการของบางอย่างนะครับ จะเข้ายังไงเนี่ย มีเปิดดนตรีด้วย สุนทรีจริงๆ นี่อะไรเนี่ย วาล์วนะครับ สามารถเข้าทางนี้ได้นะครับ มีคนอยู่ด้วยว่ะ เขาเป็นใครหนอ
What the fuck are you doing here?
นายมาทำบ้าอะไรที่นี่เนี่ ย
Oh, leave us alone!
อย่ามายุ่งกับพวกเรา
Why won't you leave us alone?
ทำไมถึงไม่เลิกยุ่งกับพวกเราสักที อ้าว เขาเป็นใครอะ
She's going to fucking kill us if we keep fucking up!
บ้าเอ้ย หล่อนต้องฆ่าพวกเราตายแน่ๆเลย ถ้ามันยังชิบหายอยู่แบบนี้
Don't worry, Roger.
อย่ากังวลไปเลย
I'm going to fix it,
ฉันจะซ่อมมันเอง
because that's what I do, apparently.
เพราะมันเป็นงานของฉันนี่ คือ
I'm
เขาคุยกับตัวเองเหรอ
fucked.
ฉันตายแน่
Both fucked.
เราสองคนตายแน่ professor ต้อง
The professor's gonna kill us.
มาฆ่าพวกเราแน่ๆหล่อนจะบอกพวกเขาให้ไล่พวกเราออก
She's gonna tell them to send us away. I'm always mucking things up for her, and
ไป ฉันสร้างเรื่องตลอด
Roger's worse.
โรเจอร์ยิ่งแย่ กว่า
He breaks everything.
เขาทำทุกอย่างพัง
The professor's gonna send us both away.
professor ต้องไล่พวกเราสองคนออกไปแน่เลย
Can you get us a new valve?
นายหาวาล์วอันใหม่ให้พวกเรา ได้ไหม
I'd let you use the professor's lab.
และฉัน จะให้นายใช้แลบของ professor มัน
Brilliant.
เยี่ยมไปเลยนะ
Doctor Faraday's a woman.
ดอกเตอร์ฟารา เดย์เป็นผู้หญิงอย่าง
It never even occurred to me he'd be a woman.
นั้นเหรอ
And she has
ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเธอเป็นผู้หญิง แล้วเธอก็มีหนุ่มรับใช้ด้วย
houseboys.
ดอกเตอร์ฟาราเดย์เป็นผู้หญิงอย่างนั้นเหรอ แล้วเราสามารถให้วาล์วได้ด้วยนะครับ เราเพิ่งเก็บมาเมื่อกี้ ให้ทำไมอ่ะ ให้ เขาไปซ่อมเหรอ
I hope you like this sort of thing.
นะซ่อมตรงนู้น ไปไปซ่อม
Oh, brilliant!
โอ้ มันยอดเยี่ยมมาก
Oh, this is perfect!
มัน สมบูรณ์แบบ
Thank you!
ขอบคุณ
Oh, you've saved us.
ไม่ต้อง ขอบคุณ
Look, go on in.
นายช่วยพวกเราไว้นายสามารถเข้าไปที่แลบได้เลยแลบมันเยี่ยม
The lab's brilliant.
มาก
Roger will give you a hug.
โรเจอร์จะกอดนาย
Maybe the professor can help you too.
บางที professor อาจจะช่วยนายด้วยนั่นไปซ่อมเลย โอ้เรียบร้อย การช่วยเหลือคนนี่มันดีจริงๆ เราต้องเข้าไปที่นี่ หน้าต่างเข้าไม่ได้เหรอ มันล็อก เรียบร้อย เข้ามาได้แล้ว บ๊ายบาย
Roger?
โรเจอร์
Where's my sandwich?
แซนด์วิชของฉันอยู่ไหนอะอุ้ย
Roger?
เอ้า
I asked for my sandwich forty-five minutes.
ตัวจับดาวเนอร์
They're waiting for my sandwich.
ทำลายก่อน
I don't hear anything.
จิ้มเข้าไป เงียบไปซะ
Stop fucking with
เรียบร้อย
James!
นี่คือเสียงเจด็อกเตอร์เนี่ย
Roger!
ทำไมเขาโมโหร้ายจังเลย
Stop pole dancing and bring me up something to eat!
นี่ป่ะที่เขาเรียกว่าโมโหหิว ด็อกเตอร์นี่ขี้โวยวายจังเลย ด็อกเตอร์อยู่ไหนเนี่ย ต้องการแซนด์วิชด้วยนะครับ โมโหหิวไง อารมณ์ร้ายเชียว หิวข้าวนะครับ คุณตาไวเห็นไหม
Wow.
กินซุปก่อน นั่น เต็มเต็ม มีอีกเครื่องหนึ่งว่ะ เสียบแม่งเลย ช็อตซะ นี่ใครเนี่ย นี่คือไอ้โรเจอร์ที่เขาบอกอะสายตาน่ากลัวมาก หยิบของได้ไหมเช็คก่อน
Lovely day for it.
เงียบว่ะ หยิบได้ โอ้โห ดู นอนแบบไม่สนใจใคร หยิบของไปฟรีๆก็ได้ด้วย โอ้โห มีลูกเป็ดด้วย
Who have they locked up here?
พวกเขาขังใครไว้ที่นี่
And why?
แล้วทำไมล่ะ ด็อกเตอร์อยู่ไหนเนี่ย เจอหน้ากากอีกแล้ว หน้ากากอะไรคนนี้ ลาติน
Why don't we speak Latin?
ทำไมพวกเราถึงไม่พูดภาษาละตินเพราะตอน
Because it's nineteen forty-six and the Romans left Britain in four fifty A D.
นี้ปีหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก แต่พวกโรมันออกไปตั้งนานแล้ว
I can't hear you.
ฉันไม่ได้ยิน นาย
Why do you want to speak Latin?
ทำไมพี่ถึงอยากพูดภาษา ละตินล่ะ
You always, you always, you always know,
นายนายจะ รู้
you always know,
นายจะ
you always know,
นายจะรู้
you always know, you always know what each,
นายจะรู้ว่าแต่ละ คำมันหมายถึง
you always know what each word means when it comes out.
อะไร ไม่ได้ยิน
Impedimenta, the baggage,
Impedimenta คือสัมภาระ
impedimentorum, of the baggage,
เหมือนพี่เขาพยายามจะพูดถึงรูปแบบประโยคครับผม
and impedimentis, to the baggage.
So it doesn't matter what order you say things.
ดังนั้น ไม่ว่าจะพูดยังไงก็ไม่สำคัญ
Yes.
ใช่
So long as you're talking about baggage.
ตราบใดที่พี่พูดแต่สัมภาระ
What?
ฮะ
No, Arthur, I'm talking about...
ไม่ใช่อาเธอร์ ฉัน ก็จะพูดว่า
Oh, fuck off.
บ้าเอ้ย
Why are you learning Latin anyway?
ทำไมพี่ถึงเรียนภาษา ละติน
You still have trouble with English.
พี่ยังมีปัญหากับภาษาอังกฤษอยู่เลย
I can see it in my head.
ฉันเห็นมันในหัวของฉัน
You make the words by sticking endings on them.
นายสามารถปฏิปต่อคำ
Well, that seems like an awful lot of effort.
ดูเหมือนว่าต้องใช้ความพยายามอย่างมากเลยนะ
When you
เมื่อ นาย
learn German,
เรียนภาษาเยอรมัน
when,
เมื่อ
when you learn Ge-
เมื่อนายเรียน ภาษาเยอรมัน
when you,
I don't want to learn German.
ผมไม่อยากเรียนภาษาเยอรมัน
you just have to stick the right ending onto the word.
นายจะสามารถ ปฏิปต่อคำได้
I don't want to learn German.
ผมไม่ต้องการเรียนภาษาเยอรมัน
It's very good language. It has very strict rules.
มันเป็นภาษาที่ดี มันมีกฎที่เข้มงวด ตายตัว
Imagine my surprise.
ลองนึกภาพและผมประหลาดใจเหลือเกิน หลังจากที่ดูพี่น้องเถียงกันครับ เรามาตามหาด็อกเตอร์กันต่อดีกว่า เสียบแม่งเลย เอาหมด ตัวจิ้มหมด ตัวจิ้ม เอาสองอันเลย เผื่อมีเครื่องอีกเยอะ จิ้มสิครับ จิ้มแม่งเลย ไม่ ใช้ไม่กินหรอกไอ้ยาบ้าเนี่ย อันนี้เป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงครับ แต่มันเล่นไม่ได้ไง มันต้องหาแผ่นเสียงมาใส่นะครับ อันนี้ประตูล็อกว่าเข้าไม่ได้ ไอ้นี่มันเครื่องอะไรเนี่ย เอ๊ะ กรงขังของดอกเตอร์ฟาราเดย์เหรอ แล้วจะเข้าไปยังไงอะ อยู่ในนี้น่ะเหรอ เข้าไปยังไง เฮ้ย ปุ่มนี้ เปิดแล้วอะ แต่อยู่ไหนอะ ดอกเตอร์ฟาราเดย์ ครับ
Oh, hello.
โอ้ สวัสดี
You're not James and Roger.
เธอไม่ใช่เจมส์กับโรเจอร์นี่
Did the executive committee send you?
คณะ กรรมการบริหารส่งนายมาเห รอ เออไม่
No, no, I, uh...
ผม
These chaps, they're trying to open the bridge to Saint George.
ไอ้พวกนั้น พวกเขากำลังพยายามซ่อมสะพานเซนต์จอร์จอยู่
What a coincidence.
ช่างบังเอิญเหลือ เกินฉันก็ไม่สามารถเปิดประตูฉันได้เหมือน
I can't open my own door either.
กัน
What, what do you mean? You,
คุณ หมายความว่ายังไง
you're locked in?
คุณถูกขังเห รอ
What did you do?
คุณไปทำอะไรมา
I told the executive committee
ฉันบอกคณะกรรมการ บริหาร
I wasn't going to make any more fountains,
ว่าฉันจะไม่ไปสร้างสเปนเกอร์
or gates,
หรือประตูที่ สะพาน
or clever locks,
และเครื่องมืออีกหลายๆอย่าง
or keepers, or jubilators.
ที่ฉันเป็นคน ออกแบบ
Those are all my designs, you know.
คุณก็รู้
They can do that.
พวกเขาทำแบบนั้นได้ด้วยเหรอ
And no, I don't work for them.
แล้ว ก็ไม่ ผมไม่ได้ทำงานให้พวกเขา
Ah,
อ่า
then you're rather brilliant to have got in, aren't you?
งั้น นายต้องค่อนข้างฉลาดแน่เลย ถึงเข้ามาที่นี่ได้ใช่ไหม
Please, will you let me out?
ได้โปรดช่วยฉันออกไปที
Hmm.
อื
How?
ม ยังไง ล่ะ
I don't suppose you see a large red button on that side that says, open the cage?
นายคงไม่ เห็นปุ่มใหญ่ๆที่ อยู่ฝั่งนั้น ที่เขียน ว่าเปิดกรงใช่ไหม
There is a button, but it doesn't say that.
ตรงนี้มี ปุ่มอยู่แต่มันไม่ได้เขียนแบบ นั้นน่ะ
Ugh, I was afraid of that.
เฮ้ย ฉันก็ เกรงว่าจะเป็นแบบนั้น
They don't trust those boys out there.
พวกเขาไม่ไว้ใจเจ้าหนุ่มสองคน นั่น
Can't say I blame them.
ฉันยังพูด ได้ไม่เต็มปากเลย
I can't trust them not to set themselves on fire.
ว่าเขาจะไม่ทำไฟเผาตัวเอง
All right.
เอาล่ะ
Maybe you can still help me.
แต่ นายอาจจะช่วยฉัน ได้
I was sort of hoping you could tell me how to fix the bridge to Saint George.
ผม แอบหวังนิดๆว่า คุณจะบอกวิธีการซ่อมสะพานเซนต์จอร์จ
Can.
ฉันทำได้
But not till I get out of here.
แต่ไม่ จนกว่าฉันจะได้ออกจากที่นี่
So I'll need a few things from you.
เพราะ งั้น ฉันจำเป็น ต้องขออะไรบางอย่างจาก นาย
Fair enough?
Uh,
ยุติธรรมพอไหม
sure.
เอ่อก็ได้
Brilliant.
ยอดเยี่ยม
I need a bucket full of motiline.
ฉันต้องการโมทิลีนถังหนึ่ง
According to the pressure control grid, there's air in the pipes here.
เต็มๆ ตามตารางการบันทึกความ ดัน มันมีอากาศอยู่ตรง นี้
That usually means a leak.
ซึ่งนั่นหมายถึงว่ามันมี การรั่วไหล
Here, take this vacuum.
นี่เอานี่ ไปเครื่องดูดฝุ่น
You can keep it afterwards. I don't plan to be anywhere near here.
นายสามารถเก็บ ไว้ใช้ได้เลยหลังจากนี้ นี่นะเหรอ เครื่องดูดฝุ่น ให้เครื่องดูดฝุ่น เอาปิดประตูใส่ด้วย จะช่วยเรานะครับ แต่ให้เราไปหาดูก่อนซิหาเลยนะ อือฮึอือฮึ ให้ไปเอาโมทิลีนนะครับหนึ่งถังเต็มๆ หยิบเครื่องดูดฝุ่นขึ้นมาครับ แล้วเราก็ต้อง ไปหาดูดมาเหรอ มันจะต้องไปหาดูดจากที่ไหนนะครับ ไอ้ที่มันมีเหมือนรอยรั่วออกมา ต้องลองออกไปหาดูนะครับ เจด็อกเตอร์นี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ช่วยงานได้ฟรีๆนะครับ ใช้เราด้วย
Either she's as brilliant as Sally and as reckless, or she's completely mad.
ไม่ว่าเธอจะเก่ง เท่าแซลลี่ และบ้าบิน หรือว่าเธอบ้าไป
Used to be you didn't have to make evil devices if you didn't want to.
แล้ว เมื่อก่อน ไม่ต้องสร้าง มารร้ายถ้าเกิดคุณไม่ต้องการ
When did that change?
มันเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้เมื่อไหร่กัน เกมนี้ ไม่มีการช่วยใครฟรีๆ มีแค่เราเนี่ยแหละ ที่ช่วยคนอื่น ไง แต่เราเป็นคนดีไง โหไกลจัง ไกลจังเลย ไปที่ไหนเนี่ย ตรงนั้นนะครับ มีป้อมตำรวจด้วยว่ะ มันคืออะไรอ่ะ มันคืออย่างวะ มีตำรวจเฝ้าอยู่ ในนั้นน่าจะมีของสำคัญนะครับ แต่ว่ามันคืออะไรนะสิ นึกไปก็ไม่รู้ เข้าไปดูดีกว่า แอบย่องจัดการได้ไหม แบบล็อกให้หลับแล้วจับเข้าดง คนแรก มันล็อกไม่ได้มัน คุยได้อย่างเดียว
All right.
Right as rain, sir.
ว่าไง
Right as rain.
กลายเป็นทักทายเฉย เอาไงดีเนี่ย
Would you like
อ่ะ
this?
เอาเหล้าไปกิน ให้มันเมาให้หมดนั่นแหละ เมาทั้งแก๊งนั่น แหละ
There you are.
เป็นยังไง บ้างพวก
Lovely day for it.
มันเป็นวันที่ดี นั่นนั่น มีกุญแจครับ โอ้โห อันเบลเลอร์เลย ข้างในมีเหมือนต้นอะไรสักอย่าง ถ้าเราไขเข้าไป พี่อุ่นว่า โดนแน่เลยว่ะ เอาไงดี แงะนี่ก่อน เสียงดังจัง อุ๊ย ใจเย็นๆนะทุกคน ทุกอย่างยังปกติ มันมีทางเข้าอื่นปะวะ มีช่องให้เข้าอะก็ไม่มีนะ รอบฆ่าก็ฆ่าไม่ได้ ตีเลยดีไหม คุณว่าตีเลยดีกว่าวะ เดินเข้าไปเนียนๆ ตีเลย ตี ตีข้างหลัง อืม ฟาดเข้าไป ฟาดไม่ยั้ง เอ้ย หงายไปแล้วสอง
Oh, look what I...
อ่า อีกคนนึง อีกคนนึงมีเครื่องช็อตว่ะ มีเครื่องทุ่นแรงเหรอ อ้วโอ้ยโอ้ยช็อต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 โอ้ยโอ้ยแป๊บแป๊บแป๊บ ใจเย็นใจเย็น กินยา โอ้ย บอกว่าขอกินยาก่อน อือหือเอาไปเลย นี่ พูดไม่รู้เรื่อง ต้องให้เหงื่อ ออก
I don't even want to be here.
ทำไมเราเถื่อนจังวะเดี๋ยวนี้ ก็สังคมมันบังคับอ่ะ มันก็ต้องสู้อ่ะ เพราะว่า เราไขเข้าไปยังไง มันก็เห็นอยู่ดีครับ พี่อุ่นเลยต้องยอมสู้ไง ไขเข้าไปเลย ข้างในมันคืออีหยัง มีอะไรอ่ะ มันก็มีแค่ต้นไม้ป่ะ เป็น สวนเหรอโอ้ยไปเผลอเก็บมา
Oh, come on, you pack rat. You can't take all this with you.
ทำไมเนี่ย น้ำหนักเกินอีก ไอ้สวนนี้มันสำคัญชะไหน ทำไมถึงต้องมีคนเฝ้า อะ มีแอปเปิลนะครับ ก็แค่แอปเปิลป่ะวะ บนนั้นก็ไม่มีอะไรนะ ไม่เห็นมีอะไรเลย แค่เข้ามาเฉยๆเหรอ มันคืออะไรอ่ะ Apple tree อ๋อ ต้นแอปเปิลของบ๊อบบี้ ที่เคยมีคนบอกว่าจะเก็บอะไรกินก็ได้ แต่อย่าเก็บแอปเปิลจากต้นไม้อะ จะโดนฆ่าคือต้นนี้น่ะเหรอ เราจัดการเรียบร้อยแล้ว ออกไปอย่างเนียนๆ เหมือนไม่เคยเกิดขึ้น เรามาถึงแล้วจ้า
That was rather brilliant of Faraday to discover motilene, wasn't it?
มันค่อนข้างยอดเยี่ยม มากเลยนะ ที่ฟาเดย์ค้นพบโมทิ ลีน
Since we can't get petrol anymore.
ในเมื่อเราไม่สามารถหาน้ำมันได้อีก อ๋อ ด็อกเตอร์ฟาเดย์คิดค้นโมทิลีนนะครับ แทนน้ำการใช้น้ำมันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงไม่มีน้ำมันใช้แล้วนะครับ
Nah,
อาจจะ เกิดจากภาวะสงครามหรือเปล่า
just resting my feet.
อันนี้ก็ไม่แน่ใจ โอเค เข้าไปในนี้แหละ เอาไม้ออก งัดให้หมด มีกี่แง่งก็งัดให้หมด นี่มันห้องอะไรเนี่ย ทำไมมันมีควันสีแบบนี้ จะตายไหมเนี่ย ใส่หน้ากากดีกว่า เพื่อนว่า ดูไม่ค่อยจะปลอดภัยเลย
That was a time when we were rather clever.
เคยมีช่วงหนึ่ง ที่พวกเราค่อนข้าง ฉลาด
When did it all become such a mess?
มันยุ่งเหยิงขนาดนี้ ตั้งแต่เมื่อไหร่นะ นี่ไง เราเจอเครื่องแล้วครับ ไม่ใช่เครื่องดิ ท่อ ต้องการ repair kit นะครับ ต้องซ่อมด้วย ทำไปเยอะเลย พูดว่าใช้หลายอันแน่เลย ซ่อม มันรั่วไง สารพิษมันรั่วในนี้ครับ ตรงไหนอีก น่าจะมีจุดอื่นอีกนะครับ เพราะว่าควันมันยังฟุ้งอยู่เลยอะ พี่อุ่นมาด้านบนครับ นี่อะไรวะ ชุดเย็บผ้านะครับ ด้านบนมีรั้วอีกไหม พี่อุ่นชอบเกมนี้จังเลยตอนที่เขาทำฉากอะ ฉากแบบเมืองที่มีสีสันแล้วก็แบบเมืองร้างอะครับ รายละเอียดมันดูดีเลยแหละ เก็บให้หมดของเยอะมากเลยครับตรงนี้ ของเต็มเลย ห้องนี้ก็ยังไม่มีนะครับ น่าจะเป็นชั้นบนนั่นแหละ ชั้นบนสุด นี่ไง อีกจุดหนึ่งนะครับ เราต้องซ่อมตรงนี้ ซ่อมแล้วดูด ดูด ดูดให้หมด อืม โอ้โห เต็ม เต็ม
Handy little sucker.
เครื่องนี้มันสะดวกจริงๆเลย
Have I got any power cells?
ถ้าฉันมี power cell เปล่าๆ
I could fill them up too.
ฉันก็สามารถเติมได้ เรียบร้อยครับ เสร็จ quest ต้องกลับไปอีกยังไกล ถ้าแถวนี้มันมีหลุมหลบภัยนะ เราก็สามารถเชื่อมไปได้นะ ถ้าเกิดเราหาเจอนะ ตรงนี้มี lily bulb quest คุณป้านี่ มันอยู่ไกลมากอะกว่าจะเก็บได้นี่ไง เอาไว้คุณป้าไง มันคือดอก ลิลลี่เรือง
Wonder if you can eat these.
แสงเหรอ ได้แล้ว เอาให้ป้าเขาจบ quest แล้วสิ ได้เยอะเลย อุ๊ย เริ่มมืดแล้ว เราทำ quest ซะมืดเลย โอ้โห คนเยอะเลย โอ้ย มัน ทำไมมันตีกันน่ะ อ๋อ เพราะกลางคืนแล้วคนมันคลั่งเหรอ เฮ้ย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  ต้องไปที่ที่มีแสงไง เอาแล้ว โอ้โห วิ่งสิครับ อยู่มันจะตาย เฮ้ย โคตรไกลอ่ะ ไม่ตามนะ โอ้โห มันตีทหาร เอ้ย มันตีตำรวจใหญ่เลยวะ หลอนจริงๆ ที่นี่ตอนคืนน่ากลัวมากนะครับ เนี่ยดูดิ โอ้โห สุดเถื่อน ผมกัดมาแล้ว ด็อกเตอร์ฟาราเดย์ ด็อกเตอร์ฟาราเดย์ เอาของให้คุณแล้วเนี่ย เอาไปเลย ด็อกเตอร์ฟาราเดย์ ด็อกเตอร์ ทำไมอยู่เนี่ย สัญญาสัญญา
Brilliant.
ยอดเยี่ยม
Thank you.
ขอบคุณมาก ฉันไม่กล้าบอกเจ้า
I didn't dare ask those idiots out there.
ทึ่มสองคนนั้น ข้างนอก นั่น
They'd only set themselves on fire again.
เดี๋ยวพวกเขาจะทำไฟลุกใส่เองอีก
Um,
อ่า
what do you need it for?
คุณต้องการ มันไปเพื่ออะไร
I'm working on a wormhole device, you see.
ฉันกำลังทำเครื่องสร้างรูหนอน
Well, don't you look puzzled?
นายก็อยากทำหน้างงสิ ใช้เวลาเรียน
Spent science class mooning after a girl, did you?
วิทยาศาสตร์ตอนเช้าจีบผู้หญิงแทนนี่ไง
They said it was dangerous.
พวกเขาบอกว่ามันอันตราย
Ah, ridiculous.
ฮะ ไร้ สาระ
It's perfectly safe for the most part.
มันปลอดภัยสุดๆเลย โดยรวมอะนะ
You have a device that makes, uh,
คุณมีเครื่องมือที่จะสร้าง
a portal of some kind?
อ่า เครื่องวาร์ปน่ะเหรอ
Um,
อื
the,
ม
the, the going in the hole bit works.
ตอนที่ เข้ารูไปมันก็โอเคนะ ตามทฤษฎี
Theoretically, I can come out a second hole on the other side of the river.
แล้วฉันต้องไปโผล่อีกรู นึง อีกฟากของแม่น้ำ
I just need a few particular mechanical pieces.
ฉันแค่ต้องการชิ้น ส่วนโดยเฉพาะอีกนิดหน่อย
That's how I'm getting out.
นั่นเป็นวิธีออกไปจากที่นี่ของฉัน
How are you getting out?
แล้วนายจะออกไปยังไง
Oh, simple, really.
อ๋อ มันช่าง เรียบง่ายจริงๆ
I just need to get to Saint George, get a letter of transit, go to the parade and cross the Britannia Bridge
ฉันแค่ต้องไป เซนต์จอร์จไป เอาหนังสือเดินทาง แล้วก็ไปที่พา เลทข้ามสะพานบริทาเนีย
without being arrested or shot full of joy by a doctor.
โดยไม่ ถูกจับ หรือถูกหมอฉีดยา
Excellent.
ยอดเยี่ยม
Here, you'll need this device.
ทีนี้คุณต้องใช้อุปกรณ์นี่
I've marked the cars that have the parts I need.
ฉันได้ทำ เครื่องหมายบนรถยนต์ ที่มีชิ้นส่วนที่ฉันต้องการ
Well, off with you.
ที่เหลือคุณแค่ออกไปเอา อ้าว ยังไม่เสร็จอีกเหรอเจ๊ เจ๊ อะไรของเจ๊เนี่ย ไม่จบไม่สิ้นนะเจ๊นะ เอาละครับน้องๆ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป พี่อุ่นขอตัดจบที่ตรงนี้ก่อนครับ อี พี หน้าก็มาเจอกับภารกิจของพี่อุ่นกับเจ๊เนี่ย เจ๊เรื่องมากคนนี้นะครับ ให้เราไปหาอุปกรณ์เพิ่มอีกนิดหน่อยเท่านั้นเอง อ๋อ แล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้พี่อุ่นด้วยนะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า สามจุดนี้เลยเหรอ?